ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายสูบมือแปดมิลนะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ ใส่ชุดสูบมือแปดมิล พร้อมครอบไกอลูสีดำ ครอบปิดลมสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอนะครับ เว้าหน้า เว้าสูบนะครับ ถังลมจะวางเข้าไปมิดเลยนะครับ สามสิบสองมิล ความลึก ความลึกร่องถังลมนะครับ สามสิบสองมิลนะครับ จะวางเข้าไปมิดเลยนะครับ ทรงนี้ก็เป็นทรงยอดฮิตเลยนะครับ สั่งเข้ามาเยอะมากครับทรงนี้ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กด ไอ ดี แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทรงกำคอ ทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ดูตัวอย่าง ทรงได้นะครับ มีทรงให้เลือกเยอะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.